ลูกขอน้อมกราบคุณแม่บุญเรือนด้วยเสียงเกล้า ขอคุณแม่ได้โปรดพระราชทานพรแก่ลูก และเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ ผมหนึ่งสมุทรสาครครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องพระปิดตาล้มลุก ย้ำว่าของปลอมนะครับ ของไม่แท้ ของคุณแม่บุญเรือนนะครับ คือต้องย้ำอีกครั้งนะว่าพระที่ผมนำมาให้ดูเนี้ยเป็นของปลอมนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าของปลอมแล้วเราจะดูทำไม เราก็ดูของปลอมเขาก็มีสิ่งให้เราศึกษาก็คือเราก็ดูว่าของปลอมเป็นยังไงนะครับ ถามว่าของแท้ผมมีไหม ผมไม่มีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวฟังผมเล่าเรื่องไปก่อนนะครับ เอ่อในแต่ก่อนเนี่ย เอ่อในหมู่ลูกศิษย์รุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะเล่ากันนะครับ ว่าจะมีลูกศิษย์เนี่ยเอาปูนปูนอธิษฐานของคุณแม่เนี่ยนะครับ เอามากดเป็นเป็นองค์พระแล้วก็เอาไว้ใช้กันเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันก็รู้แค่นั้นนะครับสำหรับผมผมรู้แค่นั้นนะครับ แต่ในวงการเขาก็จะมีที่ที่เขาเล่นกันว่าก็คือเป็นปิดตาล้มลุกนะครับ ซึ่งผมจะให้ดูนะ อันเนี้ยเป็นของที่ผมมาเคยได้รับมาฟรีๆนะจากพี่ท่านหนึ่งนะครับ อันนี้ย้ำนะครับว่าองค์เนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ของที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับก็จะทำเป็นรูปพระปิดตานะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเขียนคำว่าพุทโธนะครับ แล้วก็เป็นการเรียกว่ากรีดกรีดให้เป็นรูปเศียรนะครับ แล้วก็อันนี้ก็กรีดทำเป็นเหมือนองค์พระปิดตาอย่างเงี้ยนะครับ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ บางองค์เขาจะมีอะไรอุดไว้ตรงเนี้ยอ่าเป็นเป็นพลอยบ้างเป็นหินอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับอ่าอันนี้นะครับ อันนี้คือของของไม่ใช่นะครับอ่าของไม่ใช่ สังเกตดูนะครับคือเอ่อถ้าถามว่าแล้วของใช่นะเขาดูกันยังไง ผมก็ไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าตามหลักตามหลักวิธีการดูพระทั่วๆไปเนี่ย อย่างแรกก็คือต้องดูเนื้อ ดูเนื้อของขององค์พระนะครับ เนื้อเขาจะต้องเป็นยังไง พิมพ์เขาจะต้องเป็นยังไงนะครับ พิมพ์เขาจะต้องแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมว่าผมไม่สามารถจะมาสอนให้ท่านดูว่าอันไหนแท้ได้นะ แต่ผมมามาบอกถึงข้อควรระวังนะครับ อันเนี้ยองค์เนี้ยนะเขาจะทำให้เหมือนแบบเป็นสีแบบเออน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเหมือนแบบถูกสัมผัสมาถูกเหงื่อถูกอะไรนะแล้วแบบเปื้อนๆอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วผมอะผมมีปูนของคุณแม่น่ะ อันนี้อยู่ในผมเคยเอามาให้ดูแล้วแหละ อันนี้เป็นเป็นของสายวัดทุ่งนะ เป็นรูปหลวงปู่สังวาลเขมโกนะครับ สายวัดทุ่งเนี่ยเขาจะมีของอธิษฐานของคุณแม่นะไปอยู่เยอะนะครับ ท่านดูนะครับ เนี่ยปูนปูนของคุณแม่นะครับ จะเป็นปูนขาวๆธรรมดานี่เองนะครับ เป็นปูน คือปูนอ่ะ มันคงจะหมดสีไปแล้วนะครับ ผมก็พยายามจะให้ท่านดูนะ เนี่ยก็เป็นปูนครับ เป็นเม็ดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเราจะดูพระรุ่นนี้เราก็ต้องดูปูนแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่ะแต่ว่าถ้าไม่ต้องไปสนใจนะ ผมอยากจะบอกว่า พระเอ่อพระชุดเนี้ยนะครับ ถ้าตามที่ที่ตำนานเขาเล่าเนี่ยคือว่าเป็นการมากดพิมพ์กันเองไว้ใช้ ผมจะบอกเลยว่า อย่างนั้นก็จะต้องมีน้อยมากนะครับ อาจจะเป็นหลักสิบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับจำนวนนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะ ผมว่าไม่สันทัด แต่ผมอยากบอกว่าต้องมีน้อยจริงๆ เพราะทำกันไว้ใช้เองนะครับ การพบเจอเนี่ยมันต้องไม่บ่อยนะครับ พระพุทโธน้อยเนี่ยสร้าง หนึ่งแสนองค์นะครับ ก็มีมีมีการหมุนเวียนมีการมาลงอะไรต่างๆเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งไม่แปลกเพราะว่าพระมีจำนวนถึง หนึ่งแสนองค์ แต่ถ้าเกิดว่าพระเนื้อปูนของคุณแม่เนี่ย มันจะต้องเจอน้อยมากๆอ่ะ แล้วบางส่วนเนี่ยก็จะต้องถูกอยู่ในรังของนักสะสม หรือว่ามือใหญ่เนี่ยเขาก็คงจะเก็บไปตั้งแต่ยุคนู้นแล้วนะครับ แต่ว่าเท่าที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย คือทุกวันนี้นะ ตอนนี้ผมผมคิดว่าพระปิดตาล้มลุกเนี่ยออกมาเยอะนะครับ แล้วก็เห็นคนเช่าเช่าหากันไปเนี่ย เออผมอยากจะบอกอย่างนี้นะ ถ้าเกิดคุณถามว่า เอ๊ะ คุณหนึ่งคุณก็ดูไม่เป็น แล้วคุณคุณรู้ได้ไงว่าที่เขาลงนะมันอาจจะแท้ก็ได้ อ่า คือมันอย่างนี้ครับ มันมีวิธีระแวงนะครับ คือของหายาก เวลาลงมาเนี่ย มันย่อมจะถ้าเป็นของแท้เนี่ย มันจะต้องถูกปิดไปอย่างรวดเร็วนะครับ คนจะต้องมาลุมถามซื้อเรื่องต่างๆนะครับ แล้วราคาเนี่ย มันก็ต้องมีราคาพอสมควรนะครับ สมมุติพระพุทโธน้อยเนี่ย ผมตี ตีแบบเบาๆก็ธรรมดานะ เพราะว่ามีหลายราคาหลายสภาพ ผมตีองค์ละหมื่น ถ้าเป็นปิดตาซึ่งมีน้อยกว่าเนี่ย ราคาเนี่ยมันก็ต้องอย่างน้อยก็ใกล้เคียงหรือมากกว่าอะไรเงี้ยนะผมก็คิดอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไปเจอเนี่ย ราคาหลักร้อย สามร้อย ห้าร้อย มันไม่น่าฉงนเหรอ แล้วทำไม ถ้าราคาถูกเนี่ยท่านจะคิดว่า อืม ก็เขาเปิดผิดราคาไง หลุด ยุคนี้ครับ ยุคโซเชียลเนี่ย น้อยคนครับที่จะไม่รู้ว่าพระแบบนี้เป็นปิดตาของคุณแม่นะครับ เพราะฉะนั้นการเปิดผิดราคาเนี่ย ไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นไปได้นะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะซื้ออะไรเงี้ย มันมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะ สมมุติเขาลงมาปุ๊บ เปิดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตาม สื่อออนไลน์อันไหนก็ตามนะ บางครั้งเราไปเห็นนะ เขาลงมานะสองชั่วโมงแล้วยังไม่มีคนปิดนะครับ แล้วเราเข้าไปสวมตอนสองชั่วโมง เฮ้ย เราเห็น เราเห็น เราเห็นก่อนฟุกอะไรเงี้ย ต้องบอกว่าคนที่เขาเป็นเซียนพระเนี่ย เขาจะมีสองแบบนะ คือแบบหนึ่งคือเขาเดินสนามใช่ไหม แล้วเขาก็อาจจะดูโทรศัพท์ดูเฟซด้วย แต่เวลาเดินสนามเขาก็อาจจะไม่ได้ดูใช่ไหม แต่อีกแบบหนึ่งคือเขาเฝ้าหน้าจออย่างเดียวนะครับ เขาไม่ค่อยออกไปเดิน เขาจะดูตามหน้าจอ อันไหนต่อรองได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้มีเยอะนะครับ เขาต้องเห็นก่อนเราแน่นอนนะครับ สมัยก่อนผมเคยลง ผมก็เคยขาย เอ่อ ผมก็เคยปล่อยเช่าพระเครื่องเนี่ย เว็บ น่าจะเป็นเว็บ เว็บที่ดังที่สุดนะ ตอนนั้นนะ ผมลงพระสวยๆเนี่ยนะ ผมลงปุ๊บเนี่ย ภายในหนึ่งนาทีนะ ทางนู้นโทรสวนมาแล้ว เปิดเท่าไหร่ครับ คือเขา เขานั่งดูอยู่แล้วอะ ตอนนั้นผมน่าจะลง เอ่อ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นสี่ยอดนะ แต่ตอนนั้นผมเปิดราคาไว้เต็ม ก็ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้มีการซื้อขาย ปัจจุบันก็ยังอยู่กับผมนะครับ เอ่อ ทีเนี้ยเวลาที่เราไปเจอเนี่ย เราจะไปเช่าเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าเราต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะเงินเราแท้นะครับ แล้วอย่างอ่ะ พระเหล่านี้นะ เป็นของหายากนะครับ แล้วเราก็ดูไม่เป็นนะครับ เราก็อย่าเข้าไปยุ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ทำไมเขาถึงเปิดราคาไม่แพงนะครับ บางทีสามร้อย ห้าร้อยนะครับ ก็เวลาท่านซื้อไปแล้วอ่ะ ท่านเอาไปเช็คอ่ะ แล้วมันก็ไม่แท้ใช่ไหม เงินสามร้อย ห้าร้อยอ่ะ บางทีท่านก็ไม่ตามคืนหรอก นึกว่าเออ เป็นความผิดพลาดของเราอะไรเงี้ย ไม่ได้ว่าอย่างนี้นะครับ ผมเองผมก็ไม่ตามนะครับ ผมก็โดนอยู่ <laughs> นะครับ แล้วก็ท่านที่ทำแบบของพวกนี้นะ อย่าโกรธผมนะ ผมก็เป็นลูกค้าท่านนะ ครับ ผมก็เคยเช่าอะไรเงี้ยนะครับ มัน มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เราไม่ได้เก่งหรือมีความรู้อะไร ย่อมต้องโดนเป็นธรรมดา แต่ถ้าราคามันเบาๆอ่ะ เราไม่ค่อยตามมาคืนหรอก ถ้าเราโดนมาองค์ละห้าพันดิ ยังไงเราต้องตามคืน ต้องส่งออกบัตรอะไรเงี้ย เพื่อพิสูจน์ แล้วก็เอาเงินคืนใช่ไหม แต่ถ้าเราโดน โดนองค์ละสามร้อยเนี่ย เราไม่ค่อยตามหรอก เออ พลาดเองอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นคือผม ผมอยากจะบอกเนี่ยว่า ของต่างๆเหล่านี้ ถ้าเราไม่เป็นนะครับ แล้วมันเป็นตำนานมากเนี่ยตำนานมากเนี่ยมันน่ากลัวนะครับ พระเครื่องทุกสายมีความลับนะครับ เราเองอ่ะไม่รู้นะครับ แต่ว่าคนที่อยู่ลึกๆน่ะเขารู้อย่างผมเนี่ยความลับของพระสายบ้านผมเนี่ยผมก็รู้นะครับ แต่สายอื่นผมก็ไม่รู้กับเขาใช่ไหมครับ มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วถามว่าคนอื่นมาถามผมหรือว่าผมจะพูดไหมความลับของสายบ้านผมเนี่ย ผมก็ไม่พูดนะครับ ไม่ใช่เรื่องนะครับ อ่ะ ทีนี้ที่ที่ผมจะบอกคือว่าถ้าเราเจออะไรที่เราไม่เป็นเราก็อย่าไปนั่นนะครับ แล้วก็อัปเดตกันหน่อยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมก็เคยพูดเรื่องนี้หลายครั้งแล้ว รูปถ่ายเลี่ยมเก่าๆนะครับ ด้านหลังมีของอธิษฐานกระจุกกระจิกนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาหลักร้อย ก็มีขายขายอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมอยากจะบอกนะ เวลาเราดูเนี่ยเราก็ต้องแบบ คิดนิดนึงอะว่า สมมุตินะ รูปเนี้ยถ้าเป็นรูปเก่า มันก็ต้องมีราคาแพงนะครับ คนขายเนี่ยไม่ใช่เขาไม่รู้นะ ถ้าเป็นรูปเก่าเนี่ย อย่างรูปที่เขาเล่นกันเป็นปีศูนย์สองนะ ก็เล่นกันหลายพันนะครับ ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่แต่เยอะอะ แล้วถ้าเกิดแบบอย่างบางอันเนี่ย ข้างหลังมีของอธิษฐานนู่นนี่ มันก็ยิ่งต้องแพงขึ้นเข้าไป ใช่ใช่ใช่ไหมครับ คือมันต้องแพงขึ้นนะ ไม่ใช่แบบมาขายกัน ถูกๆอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าโลกมันออนไลน์แล้วเนี่ย คือระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ย มันจะมีการบันทึกเรื่องต่างๆไว้นะครับ ถ้าเราย้อนไปดู สถิติการขายของของผู้ขายอะไรต่างๆเนี่ย เขาจะมีของแบบนี้ขายอยู่เรื่อยๆอ่ะ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่คุณแม่นะ มีทุกสายนะ แล้วก็จะ เป็นแนวเป็นเทรนด์อย่างเงี้ย คือเลี่ยมเก่าๆ ดู ดูคลาสสิก ผมยอมรับนะว่า ฝีมือเลี่ยมเก่าอ่ะ เดี๋ยวนี้พัฒนาดีขึ้นนะ ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีจนแบบน่ากลัวนะ แล้วก็มันมันก็เขาคงมีวิธีเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งผมก็ไม่ไม่รู้หรอก แล้วก็ไม่อยากไปเรียนรู้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระวังนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เอ่อ อย่าง ของอธิษฐานเนี่ย ข้าวตอกพระร่วง เอ่อ เม็ดสาคู เม็ดพริกไทย ไพร ศิลาน้ำ เอ่อ หลายๆอย่างนะ เป็นของธรรมชาติที่สามารถหาได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้น เราไม่มีทางสืบรู้ได้เลยว่าที่เขาเอามา ปล่อยอ่ะมันใช่หรือไม่ใช่ เพราะว่า มันไม่รู้อ่ะ ยกเว้นว่าคุณจะไปได้มาจากจุดที่ว่ามันมั่นใจได้ เชื่อใจได้อย่างเงี้ย อย่างผมเนี่ยผมจะไปทางสายหลวงพ่อสังวาลนะ เพราะว่าของไปอยู่ที่นั่นเยอะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีบ่อยหรอกครับ นานๆสักที เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจอแบบ ถ้าถามว่าเอามาจากไหน ก็ได้มาจาก บ้านลูกศิษย์ ลูกศิษย์ชื่ออะไรก็ไม่รู้ อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ได้ต่อๆกันมาอย่างเงี้ย มันน่าปวดหัว แล้วมันสามารถหลอกกันได้ง่ายๆนะครับ อย่างเช่น สมมุตินะ ถ้าผมจะทำเนี่ย ผมจะหลอกท่านผมจะทำไงดี ผมหารูปคุณแม่มา อัดใหม่ๆนี่แหละ แล้วข้างหลังผมก็ไปหาหิน หาพลอย เศษพลอย หรือหาข้าว ข้าวสาร หาเหรียญ เอ่อ เหรียญดีบุก อะไรพวกเนี้ย มันหาได้หมด แล้วก็ไม่ใช่ของแพงอะไร ผมก็อาจจะไปจ้างคนให้เขาเลี่ยม เลี่ยมแบบปึ๊บปึ๊บดูเก่าๆ หรือไม่เก่าก็แล้วแต่ ผมก็ลงขาย ผมขายสักสามสี่ร้อยเนี่ย แล้วก็ทรงดีๆอย่างเงี้ย แต่ต้นทุนผม ผมไม่เยอะไง ผมก็อาจจะได้กำไรองค์ละสองร้อยเงี้ย แต่ผมมี อยู่เรื่อยๆ ผมก็เปลี่ยน ออปชั่น เปลี่ยนอะไรไป ผมก็ทำได้ใช่ไหม อันนี้ก็คือแบบธรรมดา ถ้าเกิดผมจะไอ้นั่นก็อาจจะเป็นแบบ เอ่อ หาตลับเก่าๆนะครับ ตลับ เก่าๆ ตลับเก่าๆก็เราก็ไปซื้อมาเนี่ย ข้างในก็ใส่ ศิลาน้ำ ข้าวตอกพระร่วงใส่อะไรปุ๊บปุ๊บ คนมองในมัน ไอ้ของแบบนี้มันของในสายคุณแม่ไง แล้วเราอาจจะใส่รูปคุณแม่ไปด้วยหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็เอามาเราก็พิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหมครับ ตลับมันเก่าจริงแต่ของในเราไม่รู้ หรือว่าจะทำแบบ อืม ถ้าผมจะทำนะ ถ้าสมมติผมมีรูปเก่าจริง รูปเป็นรูป เอ่อ รูปปีสองกว่า สามกว่าอย่างเงี้ย ยังเป็นผิวเปลือกส้มอยู่เงี้ย ผมก็เอามา แล้วรูปเนี่ยอาจจะขายได้ใบละ ใบละพันนะสมมุติ ผมก็ไปหาอย่างอื่นอะมาเพิ่มออปชั่น รูปแท้แต่ของข้างหลังไม่แท้ แต่อัพราคาได้อะไรเงี้ย มันมีหลายวิธีนะครับ หรือว่า คือในสาย คนที่เขาทำของพวกนี้เขาก็ เขาก็เก่งอะ เขาก็พลิกแพลงไปเรื่อย อย่างเช่นอย่างนี้นะ บางทีอ่ะ เขาซื้อกรอบเก่าๆเลยนะ อย่างเงี้ย เป็น เป็นพระใช่ไหม พระ เอ่อ พระอะไรไม่รู้แหละ แล้วก็กรอบเก่าๆอ่ะ แต่ว่า เนี่ย มัน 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 มันชำรุดแล้วเนี่ย เขาถอดเอาพระออกเนี่ย กรอบอันนี้มันเก่าจริงใช่ไหม เนี่ย อ้าว อ๋อ โอเค เนี่ย กรอบอันนี้มันเก่าจริงใช่ไหม เดี๋ยวผมไปหารูปคุณแม่นะมาใส่ แล้วก็ข้างหลังก็หาวิธี ผนึกเข้าไปใหม่อะนะ ทำให้มันคล้ายๆกันน่ะ คน ถ้าเป็นผมผมมาดูอะ เฮ้ย กรอบมันเก่าจริงอะ เลี่ยมเลนน่ะ มัน ใช่ไหม เจอแบบ อย่างเงี้ย บางทีอะเขาถึงแบบ เขาเจอคนแบบเจอกรอบเก่าๆอย่างเงี้ย พระอะไรไม่รู้นะ ขายถูกๆอย่างเงี้ย ซื้อนะ ซื้ออะไร ซื้อเอากรอบนะครับ แล้วไป modify เอา เนี่ยคือเหลี่ยมมันมีเยอะนะครับ แต่ว่า อันนั้นก็ทางของเขานะ เราก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมเองก็เป็นลูกค้าคุณอยู่นะ <laughs> มีหลายอย่างนะ อย่างของอธิษฐานเนี่ย มันก็มีเหลี่ยมอะไรออกมาเรื่อยๆนะ แบบบางทีเราก็ต้องคิด ดูอะไรหลายอย่างอะ สมมุติศิลาน้ำเนี้ย ผมผมหาแบบ เอ่อตลับเอ่อเป็นขอบเก่าๆเงี้ยพระอบเก่าๆ ผมเอาศิลาน้ำเอาข้าวตอกพระร่วง แล้วผมหากระดาษเก่าๆอ่ะ แล้วก็เขียนว่า ของคุณแม่บุญเรือนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ กระดาษเก่าๆอ่ะ ก็ไปหาจากหนังสือเก่าๆอ่ะ หนังสือเก่าๆที่แบบว่า ก่อน สองพันห้าร้อยอ่ะมันมีขายนะครับ เป็นหนังสือนู่นนี่อะไรเงี้ย กระดาษนี้แบบ อื้อหือ แต่หนังสือราคาไม่แพงนะครับ เราก็เอากระดาษตรงนั้นมาก็ได้ เราก็มาดู เอ้ย กระดาษก็เก่าจริง ตลับ พระอบก็เก่าจริงนะ ของข้างในนี่หินเก่าอยู่แล้วนะ อย่างงู้นงี้ เราก็ เราก็ อืม นะ ทุกอย่างมันเก่าหมดอะ หรือบางทีเอากระดาษเก่าๆมาก็เขียน อะไรที่ทำให้รู้ว่าเป็นคุณแม่บุญเรือนอะ คุณแม่บุญเรือน พุทโธ หรือว่ารับมา จากคุณแม่ แล้วก็แปะ แปะไปที่ เอ่อ ศิลาน้ำเลย อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีเทคนิคหลากหลายที่จะทำนะ เออ เพราะว่าแต่ผมไม่ได้หมายความว่าของแท้ๆที่เขาทำอย่างเงี้ย อย่างเช่นใส่พระอบไว้มีเนี่ย แล้วก็มีกระดาษเก่าๆเขียนเงี้ย มันมีนะ มันมีเขาคนเก่าๆที่เขาทำไว้มันก็มี แต่ว่า ของเหล่านั้นน่ะ มันไม่มาถึงมือเราหรอกครับ ครับ และอย่างนึงคือแบบว่า มันเหมือนแผงพระอย่างเงี้ย เขาเอาของคุณแม่บุญเรือนมาวางใช่ไหม ตั้งแต่เช้าเนี่ย เซียนพระก็เดินดู แต่เขาไม่ซื้อนะครับ แต่เรามาเดินตอนเย็นน่ะ เฮ้ย โอ้ยของคุณแม่ เราเห็นก่อนเราเอาปุ๊บเปล่า เขาดูกันจนแบบเขาไม่ซื้อ มันต้องมีอะไรที่เขาไม่ซื้อ นะครับ คือจริงๆวันเนี้ยผมอะ ไม่ ไม่ได้แบบว่า ผมไม่ได้แบบไปโจมตีใครอะไรงั้นนะ เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับ แต่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆผม นะครับ ที่ดูคลิปของผมเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ใช่คนเล่นพระ ไม่ค่อยสะสมพระอะไรหรอก แต่บางทีอาจจะไปเจอหรือไปเช่าอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราชอบนะครับ เราก็เช่าได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอ่อ จะต้องไปเช่าหาที่ราคาแพงๆเนี่ย มันก็ มันก็อันตรายนะครับ เพราะเราไม่เป็น เราดูไม่เป็นนะครับ ผมเองก็ ดูไม่เป็นนะครับ ผมดูแลตัวเองได้นะครับ แต่ว่า ท่านอื่นๆนะผมดูแลท่านไม่ได้นะครับ ท่านก็อย่างที่ผมบอกอะ ถ้าเราไม่เป็นเราหาของใหม่ไปเลยนะครับ ที่วัดอาวุธหรือที่ไหนก็ตามนะครับ ที่เขา มีรูปคุณแม่ให้เช่าอ่ะ เราก็ไปเช่าได้นะครับ หรือเราจะอัดขึ้นมาเองก็ได้นะครับ รูปท่าผานะครับ อย่างที่ผมแขวนอยู่เนี่ยนะครับ ผมเช่ามาจากในเว็บเนี่ยแหละครับ ผมไม่รู้ใครสร้างนะ คือคนขายเขาบอกแหละ แต่ว่าผม ถือว่าแบบข้อมูลนั้นไม่รู้ไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่ แต่เป็นของใหม่ไม่ใช่ของเก่า ผมเช่าในในความที่เป็นของใหม่ ในราคาของใหม่อะพูดง่ายๆนะครับ ถ้าผมไปเลี่ยมเองเนี่ย ค่าเลี่ยมผมก็ไม่รู้นะ ค่าเลี่ยมจะเท่าไหร่ ค่าเลี่ยมเดี๋ยวนี้ก็ร้อยหนึ่งมั้ง ใช่เปล่าไม่รู้นะ ร้อยหนึ่ง บวกกับไปทำรูปไปทำนู่นทำนี่ ราคาเดียวกับที่ ที่เช่ามาจากพี่เขาอะนะครับ เพราะฉะนั้น เนี่ย เช่าจากพี่เขาก็ได้นะครับ เราไม่รู้หรอก เราไม่ต้องรู้หรอกว่า เออ อันเนี้ยใครปลุกเสกหรืออะไรยังไง เพราะเป็นของใหม่ นะครับ แต่ว่าเป็นรูปที่เราดูแล้วสวยเราชอบนะครับ ใครอาจจะทำขึ้นมาก็ได้นะครับ เพราะในสายคุณแม่นะคนที่ทำรูปคุณแม่ขึ้นมาแจกอะ เยอะแยะไปหมดนะครับ เขาก็เจตนาดีทั้งนั้น เมื่อเราเห็นนะเออเขาอัดมาสวยหรืออะไรเงี้ย เราก็เอามาบูชาได้นะครับ เราไม่ต้องไปหาของเก่านะครับ เพราะว่าบางที พอเราไปหาของที่มันดูเก่าหรือทำให้เก่าเนี่ย เราต้องจ่ายแพงกว่าเดิมเท่านั้นเองนะครับ แต่บางทีผมชอบผมก็เอานะ <laughs> ครับ เพื่อนๆครับ ขอให้ ทุกๆท่านนะครับ ใช้สติในการ เช่าหานะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ถ้าเราไม่ใช่เป็นนักสะสมพระเครื่องเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปเช่าอะไรแพงๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลูกขอกราบบารมีคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม ขอคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมโปรดพระราชทานพรให้กับเพื่อนสมาชิกทุกๆท่าน ให้มีสุขภาพแข็งแรง มีอายุยืน มีแนวชีวิตรุ่งโรจน์ ปลอดภัยจาก อันตรายทั้งปวงด้วยเถิด สวัสดีครับ